สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบสาม ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จาก ทีโอ วาลคอตฮะ ก่อนที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลจะมาตีเสมอได้จากโอบาเมยอง ลีดยูไนเต็ดก็ถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ห้าสอง ด้วยกัน วันนี้เจ้าบ้านลีดได้ ห้า ประตูจากแพทริกแบมฟอร์ด โรดิโก สจวตดาลาส อาริออสกี้ แล้วก็ทางแจ็คฮาริสันนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเจฟเฮนดริกกับคีแลนคาร์ก เลสเตอร์ซิตี้วันนี้แพ้คาบ้านให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไป ศูนย์สอง ครับ วันนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูชัยจากทางริชาริสันกับเมสันโฮเกต ฟูแล่มก็เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไป ศูนย์ศูนย์ ลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะสเปอร์ไป สองหนึ่ง ครับ วันนี้ทีมเจ้าบ้านได้ สอง ประตูชัยจากโมเมดซาลาห์แล้วก็โรเบโตฟิมิโนนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากซอนฮึงมิน แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป หนึ่งหนึ่ง วันนี้ทีมเยือนพาเลซนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากคริสเตียนเบนเดเก้ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากเซบาสเตียนฮัลแลร์นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนมือเป็นแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลฮะขึ้นนำเดี่ยวอยู่ที่ ยี่สิบแปด คะแนน อันดับสองก็เป็นสเปอร์มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสามเซาแธมป์ตันมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสี่เลสเตอร์ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากันฮะ แต่ว่าประตูยิงได้เนี่ยของเซาแธมป์ตันเนี่ยมากกว่าเลสเตอร์ครับเลยอยู่ที่ สาม ไป อันดับห้าเป็นเอเวอร์ตันมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับหกเชลซี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับเจ็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับแปด เก้า แล้วก็สิบ อย่างแมนซิตี้ แมนยู แล้วก็วูฟมีทีมละ ยี่สิบ คะแนน ไปที่อันดับ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง อย่างวิลล่ากับคริสตัลพาเลซมีทีมละ สิบแปด คะแนน อันดับ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ อย่างลีดกับนิวคาสเซิลมีทีมละ สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบห้า เป็นอาร์เซนอล สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบหก ไบรตัน สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ฟูแล่มมี เก้า คะแนน แล้วก็มาถึงโซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้ายฮะ อันดับ สิบแปด เป็นเบอร์ลี่มี เก้า คะแนน อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอม เจ็ด คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เก็บไป หนึ่ง คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดในตอนนี้มี สาม คนฮะ โดมินิก ไคเวิร์ตเลวิน ซอนฮงมิน แล้วก็โมซาร่าที่ยิงไปคนละ สิบเอ็ด ประตู ส่วนแอสซิสต์เนี่ยแฮร์รี่เคนทำมากสุดที่ สิบ ลูก และค่ำคืนวันนี้ยังมีอีก สอง คู่นะฮะ แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับแมนยูไนเต็ด และเดี๋ยวส่งท้ายกันไปเลยที่โปรแกรมนัดถัดไปเลยดีกว่าฮะ เกมที่ สิบสี่ ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะมีคริสตัลพาเลซเจอกับลิเวอร์พูล เซาท์แฮมป์ตันพบแมนซิตี้ เอเวอร์ตันเจออาร์เซนอล แล้วก็นิวคาสเซิลเจอกับทางฟูแล่ม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวามีไบรตันเจอเชฟยู สเปอร์พบเลสเตอร์ แมนยูเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ด แล้วก็เวสต์บรอมเจอกับทางแอสตันวิลล่า ก็จะปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เบอร์ลี่เจอวูฟ แล้วก็เชลซีพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด